แม่ไปติดต่อธนาคารออมสินนะอ่ะเรื่องข่าวดีเกี่ยวกับธนาคารออมสิน เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะต่อไปเป็นบัตรคนจนอ่ะเน้นย้ำแล้วกันนะ ถ้าคุณต้องการจะซื้อบ้านปลูกบ้านต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือจะรีไฟแนนซ์ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำนะสำรวจมาแล้วเนี่ยเอาจริงคือเขาอยู่อันดับ2ที่ดอกเบี้ยต่ำนั่นแหละอันดับแรกเป็นอีกธนาคารรัฐหนึ่งถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ะไปได้นะครับต่อเติมความฝันเติมเต็มความสุขสินเชื่อเคหะ บอกเขา My Home My Love นะครับอ่ะโอเคขอบคุณพี่ๆธนาคารออมสินให้ข้อมูลมาอ้าวโอเคบัตรคนจนมาถึงแล้วนะครับบัตรคนจนเอารอฟังบัตรคนจนนะฝากไลฟ์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากไลฟ์ฝากแชร์ด้วยนะสำหรับบัตรคนจนนะครับทีนี้ การที่จะประกาศบัตรคนจนรอบนี้เนี่ยขออภัยนะการที่จะประกาศบัตรคนจนรอบนี้น่ะหลายคนสงสัยสับสนมากเอาจริงเวลาผมโทรไปเช็คผมไลน์ไปเช็คเนี่ยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ในกระทรวงการคลังหลายคนนะฮะแต่ว่าข้อมูลมันสับสนมากก็พยายามจะลงเรื่องบัตรคนจนให้ได้มากที่สุดแต่ว่ากลั่นกรองมากที่สุดนะเพราะว่าคนก็แบบสอบถามเยอะเพราะอะไรเพราะมันจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ไงคนเก่าว่าเฮ้ยฉันจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ แล้วคนเก่ามันจะมีร้านค้าด้วยนะหลายคนวันนี้เป็นร้านค้าไงแล้วก็คือว่าเอาให้เชื่อก่อนแล้วค่อยเอาบัตรมาทีหลังเอาของไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าเฮ้ยแล้วถ้าคนเก่าอ่ะมันสิ้นสุดเดือนไหนแล้วร้านค้าจะทำยังไงอ่ะมันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องไปหมดเลยคนใหม่ก็รอดูว่าเฮ้ยฉันจะเช็ครายชื่อได้จากทางไหนยังไงบ้างถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วอ้าวไล่เลียงเรื่องของบัตรคนจนอ่ะทุกคนพร้อมนะพร้อมกับบัตรคนจนหรือยังอ่ะถ้าพร้อมกับบัตรคนจนแล้วนะครับบัตรคนจนอ่ะลงทะเบียนไปประมาณสัก20กว่าล้านอ่ะผมจำไม่ได้ว่า22ล้านหรือ21ล้านนะ22ล้านไป เฮ้ยต้องใส่แว่นแล้วเนาะผมมองไม่ค่อยเห็นขออภัยนะทีนี้ พอ22ไกลๆเนี่ยเขาก็ไปอ่ะกรุงไทยก็ไปตรวจสอบคุณสมบัติเอาข้อมูลกรมการปกครองมาดูข้อมูลตุ๊ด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 ก็จะมีคนที่ผ่านบัตรคนจนอยู่แค่ประมาณ14ล้านคนตัวเลขกลมๆอยู่ที่14ล้านคนนะ14ล้านคนทีนี้พอได้ตัวเลขกลมๆ14ล้านคนปัญหามันเกิดจากทำไมประกาศช้าเพราะข้อมูลมันเยอะมากข้อมูลของแต่ละคนมันมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งเยอะมากพอข้อมูลเยอะมากเนี่ยของบางคนมันก็เลยจะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล แล้วข้อมูลบางคนก็ยังไม่ได้ส่งมิฉะนั้นการประกาศรายชื่อมันก็เลยช้าแต่ทีนี้ เอาจากการเช็คล่าสุด ทีนี้จากการเช็คล่าสุดถามว่าคุณอนุวัฒน์ตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าเพจปลอมผมเยอะมากดูจากวันครับดูจากวันที่24กุมภาพันธ์66นะ24กุมภาพันธ์66ผมพยายามจะป้องกันมิจฉาชีพให้ได้มากที่สุดอ่ะอย่างนี้คือล่าสุดที่เท่าที่ผมเช็คมานะ โครงการนี้ จะประกาศคนใหม่ได้ก็ต้องเอารายชื่อที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเอาโครงการเนี้ยเข้าครม.ก่อนซึ่ง จากการตรวจสอบล่าสุดโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนแหมนายกไม่ค่อยชอบเรียกว่าบัตรคนจนนะแต่ว่าคนมันก็ติดไปแล้วอะเนาะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดนะฮะ จะเข้าคณะรัฐมนตรีก็คืออังคารหน้าแล้ว28อังคารหน้าเรื่องบัตรคนจนจะต้องกลับเข้าไปสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี28กุมภาพันธ์ก็คืออังคารหน้า มิฉะนั้นแล้วพอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วอนุมัติเรียบร้อยแล้วก็จะประกาศบัตรคนจน คนใหม่ เอาเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันอังคารแล้วเขาก็จะประกาศว่า1 2 3 4 5ตรวจสอบรายชื่อได้เมื่อไหร่ซึ่งอันเนี้ยผมพยายามเช็คจากหลายส่วนแล้ว ก็ต้องยึดข้อมูลของท่านสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ คือพอเข้าครม.เสร็จสับปั๊บ1ตั้งแต่อันนี้ใช้ข้อมูลของท่านสันตินะเพราะผมไม่รู้ว่าพอไปเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วเนี่ย ไปคุยกับกรุงไทยไปคุยกับรัฐมนตรีท่านอื่นเนี่ยจะว่ายังไงนะถูกไหมอันเนี้ยขอยึดข้อมูลวันที่24กุมภาพันธ์ปี66 24กุมภาพันธ์ปี66ที่ผมตรวจสอบเช็คมานะบัตรคนจนเข้าครม.28กุมภาพันธ์วันอังคารหน้าพอเข้าเสร็จสับปั๊บที่ประชุมครม.ก็จะบอกไทม์ไลน์ คร่าวๆถ้ายึดตามโค้ดของท่านสันติพร้อมพัฒน์1ตั้งแต่1มีนาคมเป็นต้นไปคุณสามารถตรวจสอบรายชื่อคนใหม่ได้ ตั้งแต่1นะแต่ผมไม่รู้ว่าที่ประชุมครม.อาจจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่านะอันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะ1มีนาคมประกาศรายชื่อคนใหม่ ประกาศทางไหนล่ะ ประกาศทางไหนประกาศก็คือฝากขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ครับขอบคุณครับใช่ครับมันก็จะอยู่ที่ 1,900 2,000 นี่แหละครับ อ่ะคนที่ ประกาศรายชื่อคุณจะไปตรวจสอบที่ไหนเว็บฮะเว็บของเว็บไซต์อ่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณไปลงทะเบียนก่อนหน้านี้จำได้ไหมเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณไปลงทะเบียนก่อนหน้านี้อ้าว มีนาคมคุณไปตรวจสอบได้ ไปตรวจสอบที่กรุงไทยถูกไหมฮะตรวจสอบที่ธนาคารว่าเป็นยังไงบ้างมิฉะนั้นพอตรวจสอบได้เสร็จสับปั๊บอ่ะยินดีด้วยกับคนที่คุณได้ไปต่อสำหรับ บัตรคนจนแหมคุณได้ไปต่อสำหรับบัตรคนจนนะแต่คุณจะใช้เงินได้ ใช้ผ่านบัตรประชาชนนะผมเน้นย้ำว่าใช้ผ่านบัตรประชาชนนะครับแต่คุณพอประกาศรายชื่อว่าคุณได้แล้วสิ่งสำคัญคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนฟังและฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ถ้าคุณเป็นคนที่ได้แล้วเป็นคนที่ได้แล้วนะ คุณต้องยืนยันตัวตนอ่ะเก็ตหรือยังฉันมีรายชื่อตามีตาสีตาสาคุณต้องยืนยันตัวตนคุณต้องยืนยันตัวตนแต่ทีนี้การยืนยันตัวตนเนี่ย ผมขอยังไม่บอกนะว่ายืนยันตัวตนผ่านทางไหนเพราะอะไรรู้ไหมรอที่ประชุมครม.แต่ถ้ายึดการแถลงข่าวของกระทรวงการคลังก่อนหน้านี้ยืนยันตัวตนผ่านออมสินกรุงไทยธกส.อ่ะ แต่รอครม.ก่อนเพราะข้อมูลกำลังเช็คอยู่24กุมภาพันธ์ข้อมูลรอบนี้ยากมากกว่าจะเช็คมาได้นะยากมากเหมือนกันมิฉะนั้นแล้วหัวใจสำคัญคุณพ่อคุณแม่ฟังผม คุณป้าครับฟังผมนะถ้าคุณได้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่ตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปเนี่ยสิ่งสำคัญคือคุณต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ ให้เวลาแค่1เดือนเท่านั้นในการยืนยันตัวตน คือยืนยันตัวตน30วันสมมุติผมใช้คำว่าสมมุติละกัน เพราะอะไรถึงใช้คำว่าสมมุติผมยังไม่รู้ว่าที่ประชุมครม.เนี่ยจะให้วันไหนในการประกาศรายชื่อสมมุติถ้ายึดตามท่านสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยคลังที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการอยู่นี้นะโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคือ1มีนาคมตั้งแต่1มีนาคมนับจากนั้นอีก30วันนั่นก็คือสิ้นเดือนของมีนาคมคุณต้องไปยืนยันตัวตนครับผม ทีนี้พอยืนยันตัวตนเสร็จสับปั๊บคนใหม่คุณจะเริ่มใช้เงินผ่านบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ บัตรที่เป็นซิมไออะไรสมาร์ทการ์ดนะผ่านบัตรประชาชนของคุณ ตั้งแต่เมษาครับ อ้าวคนใหม่เคลียร์คนใหม่เคลียร์นะ โอเคนะคนใหม่คุณเคลียร์เรียบร้อยแล้วว่าเมษาคุณถึงจะเริ่มใช้ได้ สำหรับคนที่ได้ไปต่อและไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย คือตอนนี้ท่านสันติบอก1มีนาคมแต่รอฟังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเบ็ดเสร็จเด็ดขาดวันอังคารก่อนว่า ให้ตรวจสอบรายชื่อได้วันไหนเพราะวันนั้นอาจจะกรุงไทยอาจจะแบบขอเลื่อนไปอีกสักวันสองวันเดี๋ยวบอกเฮ้ยคุณอนุวัฒน์คุณบอกมาแล้วว่า วันที่1ทำไมเข้าไปตรวจสอบไม่ได้เลยรอที่ประชุมครม.มิฉะนั้นแล้วมันจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด28กุมภาพันธ์โอเคนะทุกคนโอเคอะคนที่ได้ไปต่อรับรู้เรื่องราวเสร็จสับปั๊บต้องยืนยันตัวตนก่อน30วันและเมษาเป็นต้นไปถึงจะใช้ได้นี่ยึดตามข้อมูลของท่านสันตินะแต่ทีนี้ คนที่ฉันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว ไม่ไปต่อ ไม่ใช่ไม่ไปต่อไปต่อไม่ได้ใช้คำนี้ไปต่อไม่ได้คนที่ลงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไปต่อไม่ได้ พอไปต่อไม่ได้เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ เราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้แต่ทุกคนฟังทางนี้เขาจะให้เวลาในการยื่นอุทธรณ์ฝากแชร์ไปถึงหลายๆคนที่ไม่รู้ด้วยนะเพราะมีบางคนไม่รู้ มีบางคนที่ไม่รู้ คนที่ต้องยื่นอุทธรณ์คาดว่า ที่ใช้คำว่าคาดว่าเพราะยังเป็นข้อมูลของท่านสันติอยู่ยังไม่ได้เข้าครม.เดี๋ยวเผื่อไปเข้าครม.ผลปรากฏว่าครม.บอกเฮ้ยเพิ่มหน่อยสิเพิ่มหน่อยเพิ่มธนาคารอีกก็จะเพิ่มเข้าไปอีกมิฉะนั้นเดี๋ยว28เราต้องมาคุยกันใหม่เอาวันนี้เท่านี้ว่าถ้าคุณจะยื่นอุทธรณ์จะมีเวลาให้คุณยื่นอุทธรณ์60วัน60วันถ้านับตั้งแต่มีนาก็คือมีนาเมษาอ่ะให้คุณยื่นอุทธรณ์เอกสารหลักฐานไม่ครบมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรยังไงก็แล้วแต่ ยื่นที่ธนาคารกรุงไทยครับ สาเหตุที่ต้องยื่นที่ธนาคารกรุงไทยอุทธรณ์ยื่นที่ธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะ มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถส่งมาให้กระทรวงการคลังได้มันเป็นพรบธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะมิฉะนั้นแล้วคุณต้องไปยื่นที่กรุงไทยแต่นี่เป็นข้อมูลเมื่อ24กุมภาพันธ์นะเผื่อเข้าครม.บอกเฮ้ยไปเปิดธนาคารอื่นให้ยื่นก็ได้เพราะว่าหลายคนกังวลเหมือนกันว่าโอ้โหตอนนี้คนตั้งกี่ล้านคนแล้วมันจะไปแน่นที่กรุงไทยอ่ะ ตายสิทีเนี้ย คนจะไปแน่นตรงนั้นจะทำยังไง ถูกไหมครับ โอเคนะสำหรับคนที่สมัครใหม่ คนที่ได้ไปต่อผมบอกแล้วถ้าฟังไม่ชัดเดี๋ยวย้อนกลับไปดูใหม่ คนที่ยื่นอุทธรณ์บอกแล้วทีนี้หัวใจคนเก่าหัวใจคนเก่าครับหัวใจคนเก่านะคนที่เป็นคนเก่าถามผมเข้ามาเยอะเลยว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยคนเก่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์นี้นะดูจากไทม์ไลน์นี้ คนเก่ามีนาก็ยังไปต่อได้นะครับ ถูกไหม อ่ะผมเนี่ยพยายามสอบถามเรื่องคนเก่าแล้วอะถ้ายังไม่เอาอย่างนี้เขาใช้คำว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกผมว่าถ้ายังไม่ประกาศคนใหม่คนเก่าก็ใช้ไปก่อน ถ้ายังไม่ประกาศคนใหม่คนเก่าก็ใช้ไปก่อน เช็คแล้วทำไมอยู่ขั้นตอนแรกใช่เพราะมันยังมีปัญหาอยู่อ่ะรอติดตามแล้วกันทีนี้หลายคนถามว่า ลืมหรือเข้าใจผิดไม่ได้ไปลงทะเบียนบัตรคนจนอันนี้ ไม่ได้ไปลงทะเบียนเลยนะคนอื่นลงทะเบียนไปแล้ว พลาดอุทธรณ์อ่ะโอเค แต่บางคนไม่ได้ลงเลยถ้าไม่ได้ลงถือว่าไม่ได้แล้วนะครับณข้อมูลวันที่24กุมภาพันธ์นะเดี๋ยวเราไปดูครม.ก่อนเพราะอย่างนี้ผู้ใหญ่เขาให้เหตุผลอย่างนี้ฮะว่าเราเปิดโอกาสให้คุณได้ลงทะเบียนบัตรคนจนก็ค่อนข้างหลายเดือนอยู่นะแล้วเปิดหลายช่องทางมาก เปิดหลายช่องทางมากนะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย ไปลงใหม่ไม่ได้แล้วแต่สำหรับคนที่ยื่นไปแล้วเอกสารใหม่ครบมีปัญหาโน่นนี่นั่นเปิดให้คุณอุทธรณ์ได้ มีนาก็ยังใช้ได้สำหรับบัตรเก่าโอเคเพราะเขาบัตรใหม่เริ่มเมษาไงนี่ตามกรอบณวันที่24กุมภาพันธ์นะทุกคนนะ ถ้าไปเข้าครม.แล้วเกิดอาการเปลี่ยนแปลงอีก28มาคุยกันใหม่ ถูกไหม28มาคุยกันใหม่ ฟังชัดฟังเคลียร์ทุกคนซึ่งตอนนี้อากาศร้อนและสายตาผมก็ไม่ค่อยดีเห็นไหมผมจะขยับขยับบ่อยนี่ถอดแว่นนี่อ่านไม่ออกเลยนะแก่แล้ว ถอดแว่นนี่อ่านไม่ออกเลยนะต้องใส่แว่น และระวังมิจฉาชีพด้วยผมกังวลว่าเวลาผมไลฟ์สดเนี่ยมิจฉาชีพมันจะส่งลิงก์ส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นแล้วให้คุณกดอย่าเลย ระวังระวังไว้ระวังไว้เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพ มันฉลาดมากมันอยู่ที่ปอยเปตนู้น มาหลอกบ้านเรา เรานี่เป็นประเทศอันดับ2ในเอเชียที่ถูกโจมตีนะ ใช่ลงแล้วรอผลมิฉะนั้นมีนารอก่อนนะค่อยๆ ยื่นเอกสารหมดเวลาแล้วก็อุทธรณ์ได้ครับ เราสามารถคนที่สมัครไปแล้วและมีปัญหาคุณอุทธรณ์ไปว่าทำไมฉันไม่ได้ ถูกไหมมันเป็นสิทธิ์ที่เราจะอุทธรณ์ได้แต่ ได้ไม่ได้ไปว่ากันนะได้ไปได้ผมก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่รู้ เข้าใจทุกคนขอบใจอู้สาธุขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ทนฟังผมมาได้นะถูกไหมฮะ ยังไงก็แล้วแต่นะ ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ออมสินด้วยนะครับกับโปรโมชั่นสินเชื่อบ้านสำหรับผู้ที่ต้องการซื้อบ้านปลูกสร้างบ้านต่อเติมซ่อมแซมบ้านหรือคุณจะรีไฟแนนซ์อัตราดอกเบี้ยถูกมากๆนะครับต่อเติมความฝันเติมเต็มความสุขด้วยสินเชื่อเคหะ My Home My Love นะครับดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ปีแรกนะ 2.640% MRR ลบ 3.855% ต่อปีนะครับผ่อนต่ำล้านละ 3,555 บาท 6 เดือนแรกเท่านั้นนะครับฟรีค่าจัดทำนิติกรรมสัญญาค่าบริการสินเชื่อและเน้นย้ำว่า โปรโมชั่นของออมสินนี้ซึ่งผมไปตรวจสอบมาแล้วเขาติด1ใน3ธนาคารที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดในตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นนี้จะอยู่จนถึง 31 มีนาคม 2566 ไปติดต่อธนาคารออมสินนะครับถ้าคุณอยากจะกู้ซื้อบ้านคุณอยากจะต่อเติมบ้านคุณอยากจะซ่อมแซมบ้านหรือคุณอยากจะรีไฟแนนซ์ดอกเบี้ยอันนี้ถูกแต่เน้นย้ำว่ากรุณาอ่านเอกสารหลักฐานของเขาดีๆนะแม่นะแม่อ่านเอกสารพ่อครับพ่ออ่านเอกสารของเขาดีๆนะเพราะเอกสารมันค่อนข้างเยอะสงสัยอะไรถามเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปนะครับวันนี้ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และขอบคุณที่หลายๆคนยังคงเหนียวแน่นย้ำระวังมิจฉาชีพเอาภาพผมไปตัดคลิปตัดต่อเอาภาพเอาคลิปเก่าๆเอาเสียงแบบนี้หรือเอาคลิปเก่าๆผมไปตัดต่อเพื่อหลอกลวงทุกๆคนอย่าไปเชื่อมันเด็ดขาดมันเป็นแก๊งเงินกู้อยู่ปอยเปตนะครับอย่าไปกู้ถ้าเอะใจว่า เฮ้ย จะกู้เงินแล้วมันให้เราโอนเงินไปนั่นคือมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับวันนี้ฝากขอบคุณทุกคนที่ยังคงเหนียวแน่นกับหนุ่มอนุวัฒน์นะยังคงเรียกอนุวัฒน์จัดให้ได้เหมือนเดิมนะครับฝากติดตามผลงานทางช่องวัน31ด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณออมสินด้วยขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ love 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 โอเคขออนุญาตไปทำงานต่อครับ